ร้อนในกันได้ไหม สวัสดีครับ เสี่ยตอง
เรื่องที่จะคุยกันเมื่อวานใช่ไหมครับ
ใช่ 40 เฮ้ย กูเพื่อนเล่นมึงไงไอ้สัส
จะเอาไม่เอา
ผมไม่ได้จะเอา 40 บาท ผมจะเอา 40 ล้าน
อ๋อ นึกว่า 40 บาท ที่แท้ก็ 40 ล้าน 13 ไป ขาดตัว
12 น่ะ คนรู้จัก
อ่ะ 12 ก็ได้
ครบ
แล้วจะเอาไปทำอะไรล่ะ
จะไปสร้างตึกเหลืออีกสัก
ท่านครับ มีปัญหา
ปัญหาอะไร
ของหมดครับ
อะไรหมด
อะดาเมนเทียมผสมเพชร100%ผสมทอง50%และผสมเหล็กอีก5%ครับ
สั่งของหน่อย อะดาเมนเทียมผสมเพชร100%ผสมทอง50%ผสมเหล็ก5%ฮะ หมด เออ ไม่เป็นไรเดี๋ยวสั่งเจ้าอื่นก็ได้ เฮ้ย เดี๋ยว สั่งตะปูด้วยตันหนึ่ง ใช้ตะปูด้วยเหรอวะ เฮ้ย ต้องทำให้เสร็จสิวะ งานก็ไม่เสร็จ ทำไงดีวะ
ผมจะช่วยสืบเรื่องนี้เอง
แน่ใจเหรอว่าจะสืบเรื่องนี้
แน่ใจสิ
ไม่จะอาสาสืบก็ได้ มาลองสักกระดานไหมล่ะ
อ้าว จัดได้ตามคำขอ ขั้นแรกในการสืบสวนเราต้องสอบถามพฤติกรรมกำนันจรจากชาวบ้านก่อน น้อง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 มานี่ก่อน พี่ถามอะไรหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
เรื่องกำนันจรน่ะ
ใช่จอมชาวไร่ใช่ไหมครับ
นั่นแหละ หมู่บ้านนี้ใช่หมู่บ้านของกำนันจรไหม
ใช่ครับ มีอะไรครับ
แล้วหมู่บ้านนี้ได้เงินจากไหนมาสร้างอ่ะ
เขาเอาเงินกู้และเงินจากภาครัฐมาสร้าง เขาว่ากันอย่างนั้น
อ๋อ งั้นเหรอ งั้นขอบใจมากนะ อ่ะ ค่าเสียเวลาสำหรับน้อง
ครับพี่
ถามคนเดียวข้อมูลสงสัยยังไม่พอ งั้นเราต้องไปหาข้อมูลเพิ่มแล้ว ตอนนี้จะมีคนรู้เรื่องไหมเนี่ย เฮ้ยน้องน้องน้องมานี่ก่อน น้อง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 พอจะรู้จักกำนันจรไหม
อ่ะอ๋ออ๋อรู้จักครับ
แล้วกำนันจรมีนิสัยเป็นยังไงอะ
นิสัยเขาก็ดีนะครับแถมหน้าตาก็ดีด้วย
เท่าที่รู้มานิสัยไม่ดีแถมหน้าตาสับถุนด้วยนะ
ส่วนใหญ่เขาก็ว่ากันอย่างนั้นนะครับ
แล้วบ้านกำนันจรอยู่แถวตรงไหนอะ
อยู่แถวแถว บ้านเลขที่ 404/74 ครับนะ
อ๋องั้นพี่ขอบใจมาก เฮ้ยวินมานี่
ไปไหนครับ
ไปบ้านเลขที่ 404/74 น้อง
โอเคครับ
มีใครอยู่ไหม ไม่มีเข้าไปแล้วนะ คุณมีทรัพย์สินมากผิดปกติ
อ่ะเฮ้ยอะไรผมไม่มี
เฮ้ย หยุด ว่าไงจ่าตี
อ้าวว่าไงหมวด
เอ้าจ่ามาได้ไงเนี่ย
ตามจ่าว่าไง
อ๋องั้นพาหมอนี่ไปโรงพักก่อน
โอเค ขึ้นรถนะ
สวัสดีครับ
เอาชานมแก้วหนึ่งครับ
ครับรอแป๊บนึงนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ